สวัสดีครับ เพื่อนๆ ที่รักและชื่นชอบ กับตัวเลข ที่จะนำไปเสี่ยง โชคทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ เป็นคลิป ทำนายผล สลากออมสิน งวดประจำวันที่ สอง พฤษภาคมนี้นะครับ ประจำงวด วันที่สอง พฤษภาคม หกสองนี้นะครับ หวยออมสิน สูตรนี้ เป็นสูตรเงินล้าน เรามีเลข เด่นให้สองตัวนะครับ เรามีเลขเด่นให้สองตัว และคลิปนี้ ผมได้เอาพระ ที่ผมแขวน เดินทางไปไหนต่อไหน แทบทุกจังหวัดของประเทศไทยนะครับ เอามาขอบุญบารมี ของหลวงปู่ทวด หลวงปู่โต และ หลวงพ่อเงิน วัดท้ายน้ำพิมพ์เล็ก บางคลานนะครับ สำหรับหลวงพ่อเงินนั้น องค์นี้ ผมเคยลง YouTube ไปแล้วนะครับ เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วเป็นพระที่เนื้อสวย มากๆและ มีแร่เหล็กน้ำพีผสม อยู่ด้วยนะครับผมเพิ่ง ลองเอาแม่เหล็กดูดดู เพราะท่านผู้รู้บอกว่า หลวงพ่อเงิน หลอมพระ ไม่ว่าจะเป็นวัดบางคลาน วัดท้ายน้ำ ท่านจะ เสก แร่เหล็กน้ำพรี ลงไปผสมทุกครั้งนะครับ สำหรับ เลขเด่น แนวทางออมสินในวันนี้ก็คือ สี่ รองเจ็ดนะครับ ผมได้ทำสองตัว ไว้แล้ว เพื่อเป็นแนวทาง ให้ท่านนำไป ประกอบวิชาชีพกันนะครับ ใคร นำไปใช้แล้วเกิดมีโชคลาภ อย่าลืมนะครับ สิบบาทยี่สิบบาท ซื้ออาหารให้นก ให้ปลาให้ปลาให้เต่า หรือสละเงิน บริจาค ให้กับขอทาน สักห้าบาทสิบบาทนะครับ เมื่อท่านทำแบบนี้แล้ว ผมเชื่อเหลือเกินว่าบุญกุศล จะส่งผลให้ท่าน ถูกหวย บ่อยๆนะครับ เลขสองตัว ก็มีดังนี้ครับ เด่นสี่รองเจ็ด ก็มีสี่ศูนย์ สี่เจ็ดสี่สาม สี่เก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดสาม เจ็ดเก้าสามศูนย์ ชุดกันก็มีเก้าศูนย์บนล่างนะครับ เก้าศูนย์บนล่างไปและกลับ ไปและกลับนะครับ หลังจากผมลงคลิปนี้แล้ว ผมจะขอหยุด ประมาณ สามถึงห้า วันนะครับ เพื่อนำเอาน้องโตโต้ ไปหาหมอรักษา อาการ การพัฒนาการของเด็กล่าช้าและตรวจ อาจจะตรวจโรคแทรกซ้อน ก็ได้นะครับ ก็ต้องขออนุญาตหยุด สามถึงห้า วัน อีกอย่าง ผมต้องไปชายทะเล เพื่อไปเอาตัวยา มาต้ม ให้น้องโตโต้ กินนะครับ เพราะว่า น้องโตโต้จะสองขวบแล้ว แต่เวลาอุ้มให้ยืนยังโงกเงกโงกเงกอยู่ คล้ายๆกับ กระดูก อ่อนครับและ ขมองไอ กระหม่อมก็ยังไม่เต็ม ยังนั่งไม่ได้ นอนกับกิ้งอย่างเดียว ผมต้องหยุดนะครับกราบขอประทานอภัยด้วย สำหรับคลิปนี้ ให้ไว้เป็นแนวทาง นะครับสูตร ทุกสูตรมีหลุดได้ทุกเมื่อ ฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการนำไปเสี่ยงโชคด้วยนะครับ สุดท้าย ผมขอให้ท่านทั้งหลายที่ชมคลิปนี้ จงถูกหวย และมีโชคลาภ กันทุกๆท่านนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ ที่ติดตามชม ขอบุญบารมีขององค์สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆังโคสีตาราม หลวงปู่ทวด วัดช้างให้ปัตตานี และหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานหรือวัดท้ายน้ำนี้ จงให้ท่านร่ำรวยเงินทองนะครับสวัสดีครับ